อาจจะใกล้เกินไปนะครับ ดันออกมาแบบนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in thailand นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับหรือว่าคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาเอาถุงพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ยังเหลืออยู่นะครับ จันอื่นก็ยังไม่ออกนะครับก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับออกนะครับครบ3วันพอดีนะครับ ในคลิปนี้นะครับเมื่อเอาถุงพลาสติกออกนะครับก็จะ ดันจั่นนะครับจั่นที่ขึ้นตรงเกินไปนะครับ ตรง นะครับ โดยเฉพาะจั่นนี้นะครับขึ้นตรง นะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ทำให้จั่นนะครับที่ยังไม่ได้ผสมเกสรนะครับ เบียดเสียดกันเกินไปนะครับทำให้การผสมเกสรนั้น ยากนะครับ คือจั่นนี้นะครับก็ ผสมเกสรได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ากาบจั่นแตกเป็นวันที่2แล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องขึ้นตรงเกินไปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำให้จั่นอินทผลัมเอียงออกมานะครับเอียงออกมาประมาณสัก15องศาหรือ30องศาจากโคนลำต้นนะครับ โคนลำต้นหรือว่าโคน ยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะดันเข้ามาแบบนี้นะครับดันออกมานะครับ ก็ไม่ต้องดันออกมาเยอะนะครับแล้วแกน ก้านจั่นจะหักนะครับ โดยเฉพาะจั่นนี้นะครับ ก็จะดันออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ก็จะใช้เชือกนะครับเชือก หรือว่าใบของอินทผลัมนะครับ ถ้า ก้านใบนะครับ ระยะห่างจาก ก้านจั่น ยาวเกินไปเราก็จะใช้ใบ นะครับ2ใบนะครับมาต่อกันลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อดึงนะครับ ก้านจั่นนะครับก้านจั่น นะครับ ออกมานะครับออกมาให้เฉียงประมาณสัก30หรือ15องศานะครับ แล้วแต่ขนาดของจั่นก็ให้ยาวขึ้นประมาณสัก2ฟุตนะครับค่อยดันนะครับหรือว่าอาจจะ ฟุตเดียวนะครับดันออกมาก็ได้นะครับ แต่ต้อง ค่อยๆดันออกมานะครับเดี๋ยวก้าน จั่นจะหักนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้ดันออกมาลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเมื่อเราต่อ ใบ2ใบแล้วนะครับ เพราะว่าการจั่นตัวนี้ก็จะอยู่ห่างจาก ก้านใบพอสมควรนะครับ เราก็ดันออกมานะครับมุมกล้องก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงจั่นออกมานะครับ ดึงออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงแรกๆนะครับก็จะดึงออกมาไม่มากเท่าไหร่นะครับพอประมาณสัก20 องศานะครับ จากโคนต้นนะครับ นะครับรัดนะครับ ก้านใบก็ก้านจั่นนะครับเอาไว้นะครับแต่ต้อง อยู่ด้านล่างนะครับ ของเส้นเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับให้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะทำทุกๆจั่นนะครับ ที่ขึ้นตรงเกินไปนะครับ กล้องอาจจะใกล้เกินไปนะครับ นะครับดันออกมาแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้อง ดึงออกมามากนะครับ ก็ สาธิตให้ดูประมาณ 2-3 จั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าต้อง ขึ้นมาถ่ายคลิปคนเดียวนะครับ ก็รัดมือเดียวไม่ได้นะครับก็ต้อง เอาโทรศัพท์ติดไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ ไม่สะดวกในการ รัดเท่าไหร่นะครับก็ต้องมี คนอื่นถ่ายให้นะครับถึงจะ ดูชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ มองเห็นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจั่น ก็จะเอียงออกมาจาก โคนยอดนะครับ ก็จะไม่ขึ้นตรงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ประมาณสักเดือน ครึ่งหรือว่าเดือนกับ20 วันนะครับหรือไม่เกิน2 เดือนนะครับ ก็จะโน้มจั่นง่ายหน่อยนะครับ เวลา จั่นขึ้นไป ตรงๆนะครับ ก็จะเอียงหน่อยนะครับในการโน้มจั่นนั้นก็จะง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอก้านจั่นยาวขึ้นนะครับเราก็มาปรับเชือก ให้ดึงเข้ามาอีกนะครับก็ประมาณสักอีกสัก 4-5 วันนะครับท่านผู้ชมนะครับ จั่นที่สั้น นะครับไม่ยาวนะครับ ขึ้นมาใหม่ก็ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็จะดึงมาไม่เยอะนะครับ ค่อยๆตึงเชือกเข้ามานะครับ 4-5 วันตึงครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ จั่นนั้น ขึ้นออก มาจาก โคนก้านใบเอียงๆหน่อยนะครับ ก็จะง่ายนะครับในการโน้มจั่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอก้านจั่น ที่ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็จะใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับใหญ่หนานะครับ ถ้าไม่ดันเชือก ก็จะทำให้ก้านจั่นนั้น แข็งนะครับโน้มยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เหมือนกับ ก้านจั่นที่เล็กนะครับอันนี้ก้านจั่นใหญ่เราก็ต้องดัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อ ไม่ให้ก้านจั่นนั้นหักนะครับเวลาเราโน้มจั่นทีเดียวนะครับ เมื่อจั่น โตขึ้นนะครับ ยาวขึ้นนะครับ ประมาณสัก2 เดือนก็จะแข็งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเราไม่ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ในการโน้มจั่นก็จะยากนะครับแล้วก็ ถ้าโน้มไม่ถูกวิธีนะครับคือจะดันมาแรงนะครับเพราะว่าต้องใช้แรงเยอะนะครับเพราะว่าก้านมันใหญ่นะครับ ก็อาจจะทำให้ โคนก้านจั่นนะครับหักได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเราค่อยๆดัดนะครับ ก็ดัดประมาณสัก2 ครั้งนะครับ หรือว่าไม่เกิน3 ครั้งนะครับก่อนที่จะถึง วันโน้มจั่นนะครับก็คือ1 เดือนกับ15 วันขึ้นไป แต่ไม่ควรให้เกิน2 เดือนนะครับในการโน้มจั่นนะครับ ในคลิปนี้ก็มาสาธิตนะครับใน การดึง จั่นนะครับการจั่นเข้ามา หาตัวนะครับหรือว่าให้เอียงออกมาด้านนอกนะครับด้านนอก โคนยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อง่ายต่อการ โน้มจั่นนะครับโดยเฉพาะจั่นใหญ่ๆนะครับ ท่านผู้ชมก็นำไปปรับใช้ทำตามได้นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับก้านจั่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะง่ายนะครับต่อการโน้มจั่นนะครับเมื่อถึงเวลาแล้วก็ไม่ทำให้โคนก้านจั่นนั้นหักนะครับท่านผู้ชมเราค่อยๆดัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ นะครับดันออกมานะครับผูก ใต้นะครับ ใต้เส้นเกสรลงมานะครับ เมื่อ ก้านจั่นยาวขึ้นนะครับ ก็จะขึ้นไปเองนะครับก็จะ ดัดไปในตัวนะครับ นะครับ โคนก้านจั่นก็ยังอ่อนอยู่นะครับค่อยๆดัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ